Wow. Wow.
ได้กระเช้าแล้ว อาโวคาโดก็สุกแล้ว จะปาดเลยแล้วกัน ปาดแล้วก็เอาน้ำผึ้ง น้ำผึ้งโรยพอดีมีน้ำผึ้งอยู่ ประจำบ้าน จะเอาน้ำผึ้งใส่ โอ้โห น่ากินมาก เอาเมล็ดไว้เพาะพันธุ์ โอ้ ได้เมล็ดอีกแล้ว โนอาก็จะได้กิน ปอกแล้ว ส้มก็ลองแล้วทั้งสอง อันนี้ส้มสายพันธุ์หนึ่ง หวานอย่างเดียว อันนี้สายพันธุ์หนึ่ง หวานแล้วก็หอมเหมือนมะตูมเลย อ่ะ แปลกเนาะ เดี๋ยวเอาน้ำผึ้งใส่ก่อน เดี๋ยวยายเอาใส่ ได้เมล็ดพันธุ์แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเอาน้ำผึ้งหยดแล้วกัน เอาช้อนมา น้ำผึ้ง ใส่น้ำผึ้งด้วย ตอนแรกลืมว่ามีน้ำผึ้ง นึกว่ามีแต่น้ำตาล หยดเลยเนาะ หยดอย่างนี้เลย ยายไม่ทำเป็นไอ้ลูกเต๋าหรอก หยดเลยแล้วกัน ใส่น้ำผึ้งอะโวคาโด โอ้ย เต็มหลุมเลยบัดทีนี้ โนอาอ้ำ อ้ำเลย อ้ำเลย อ้ำ ไหนล่ะ ไหนล่ะ ปากคนอยู่ไหน ย่อยละน้ำผึ้งบาดนี้ โอ้ย จับเอา น้ำผึ้งย่อย นี่ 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 มันย่อยลง เดี๋ยวยายซิมนำ เอาน้ำผึ้งหยอดจั่งซี้เป็นหลุมคล้ายๆถ้วยเลยแหม เสร็จแล้วเราก็คล้ายๆถ้วยเลยแหม อนุอามาอ้ำนี่ยายสิป้อน เพราะว่ามันสิเหี่ย นี่ อาปาก เถิบมา เมื่อกี้น้ำผึ้งย่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหมครับ เดี๋ยวยายชิมหน่อยนะ คำใหญ่ๆเลยของยายดีไหม โนอาจะเอาคำนี้ ให้ยาย โอ้ น้ำผึ้งย่อย อือหือ เอาช้อนโนอามา อุ้ย คือหวานแซ่บแท้ หวานน้ำผึ้ง เดี๋ยวยายเอาน้ำผึ้งหยดใส่ข้างหลังมันนำ เอา คือบ่เห็นละบาด เอาน้ำผึ้งหยดใส่ข้างหลังมัน ข้างหลังตรงที่เราขว้านออกมานี่ อย่าให้มันย่อยเด้อบัด โอ้ย แซ่บแฮง ถือเอาเอง ใส่ปากเลย อร่อย อ้ากว้างๆ อร่อยไหมครับ อร่อย เอาช้อนวาง น้ำผึ้งถึงไม่หยด เอาอีกจักคำก่อน ยายเอาคำใหญ่ได้อบัด เบิ่มเบิ่มเลยน้ำผึ้งหยด ส้มก็อีก ส้มก็คนละรสชาติ รออีก2 วันกล้วยก็คงจะเหลือง มีกล้วยมีสาลี่ แอปเปิ้ลใช่แอปเปิ้ลไหมเนี่ย ใช่แอปเปิ้ลเนี่ยแอปเปิ้ล อ๋อ ได้ปุ๊บกินปั๊บเลยเรา หวาน เอาครับยายบัด ลืมข้าวว่ามีน้ำผึ้ง แต่สิเอาน้ำตาลมาห้อย ที่แท้มันมีน้ำผึ้งอยู่ อร่อยเนาะ มันหวาน มันหวานน้ำผึ้ง ยายเอาคำใหญ่อีกก่อน ขอบคุณป้าโอมกับลุงเบสเอามาให้ มาไหว้ปีใหม่ยาย ยายก็จะอ้ำ สักคำ หวานน้ำผึ้งหวานน้ำผึ้งมาก ยายจะอ้ำสักคำ กางเกงเปียกยังไม่ได้ เปลี่ยนเลย หวาน หวานมาก อะโวคาโดมันมันใช่ไหม น้ำผึ้งมันหวาน อ้ำ ก็เลยไปกันได้สวยเลย ไปกันได้สวยเลยระหว่างน้ำผึ้ง กับอะโวคาโด โอ้มัน เราต้องเอาอันนี้ตามแก้มัน